ถนนสาย 331 ฉีกไปจากแปลงยาวมุ่งตรงบ้านโพธิ์แปดริ้ว บ้านโพธิ์แปดริ้ว สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ เมื่อก่อนถนนเส้นนี้เละเทะไม่สวยงามน้ำท่วมขังตลอดเส้นนะคะ แล้วก็มีฝุ่นเยอะมากเลย แต่เราก็นึกว่าจะบรรยากาศเหมือนเดิม แต่พอมาแล้วไม่ใช่นะคะ คือสวยงามตลอดทั้งเส้นทาง เขาสร้างใหม่แล้ว เกือบเสร็จสมบูรณ์ เมื่อก่อนนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์นี่ลื่นซ้ายลื่นฝาลื่นซ้ายลื่นฝา รถเก๋ง โอ้ยกว่าจะไปได้ยากมาก รถกระบะก็พอทนนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์รถ 18 ล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปของเขาได้ดี เพราะของเขาเป็นรถสูง ถนนเส้นนี้ก่อสร้างมานานแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ ทำอย่างต่อเนื่องมาก็ ช่วงกลางถนนที่เห็นตรงกลางนะคะ เขาก็ติดตั้งเสาไฟคือยังไม่เสร็จบางช่วงบางตอน บางจุดก็เสร็จแล้ว แต่ว่าติดตั้งมาเป็นช่วงสั้นๆนะคะ ที่ยังไม่เรียบร้อยที่เราชี้มือไปให้ดู นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศซ้ายฝาตลอดแนวทาง จุดนี้นะคะ ก็ให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงช่วงที่เป็นช่วงเย็นๆนะคะ เพื่อนๆลองดูไปด้านซ้ายมือเนี่ย ที่เขาจะก่อแท่น barrier ฝังไว้นี่คือฝั่งนู้นนะคือจะเป็นคลองน้ำนะคะถ้าไม่ทำกั้นไว้
2564
ถ้ารถตกนี่คืออันตรายมาก เขาก็จะ จุดที่น้ำลึกๆ เขาก็จะทำกั้นไว้ นอกนั้นก็ซ้ายฝาก็จะเป็นทุ่งไร่นาของชาวบ้าน บางจุดที่ว่าเป็นพื้นราบนะ เขาจะไม่กั้นเลย กั้น barrier แค่ตรงกลางเท่านั้น ตอนนี้คือบรรยากาศดีเพราะว่าแสงแดดก็น้อยๆเนาะแล้วก็อากาศเย็นเย็นสบาย ข้างหน้านี้ก็คือมองซ้ายมองขวาแต่ว่ายังพอมองเห็นนะคะ ยังไม่มืด คือก็บรรยากาศดีค่อนข้างดีทีเดียว ถนน จุดนี้ข้างล่างริมฟุตบาทด้านซ้ายยังไม่เสร็จนะคะ ดูตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นเหล็กที่เขากำลังก่อสร้าง เขาจะใส่เหล็กเส้นขึ้นมา แล้วก็ จะเอาปูนมาหลอมก็คือเป็น barrier ข้างตรงกลางทางนะคะ ก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับมอเตอร์ไซค์แต่ส่วนมากเขาก็จะทำหมุดปักไว้เพื่อที่จะให้เห็นว่า เป็นจุดที่ก่อสร้าง ซ้ายมือข้างหน้านี่คือวัดวังอู่นะคะ วัดวังอู่ วัดนี้ก็ค่อนข้างจะสวยงาม นี่เลยค่ะ จุดนี้เลยค่ะ เป็นบรรยากาศ เดิมๆของถนนเส้นนี้เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดมีฝนตกด้วยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนี่คือจะแฉะจะฝุ่นจะอะไรนี่คือ feel ถนนเส้นเดิมเลยนะคะ แต่ก็คงจะเป็นจุดเล็กๆที่เขายังสร้างไม่เสร็จหรือแก้ปัญหาไม่ได้เนาะ ภาพโดยรวมนะคะ ถนนเส้นนี้คือว่า โรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากๆ เพื่อนๆลองมองดูด้านขวามือนะคะ น้ำยังท่วมขังอยู่เลยเป็นบางจุด นะคะ แต่ว่าพอไปวิ่งไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคือซ้ายฝาซ้ายฝานี่คือจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ๆด้วยนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ราบลุ่ม เป็นที่นาเยอะ เนี่ยค่ะ ภาพที่เห็นข้างหน้านี่คือกำลังก่อสร้างเห็นไหมคะ เขาก็จะมีเหล็กเส้นโผล่มา อันนี้ก็คือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่จะอันตราย เพราะว่าเหล็กเส้นโผล่มาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาปูนมาหุ้ม แล้วก็เป็นแท่น barrier เพื่อให้แข็งแรงในอนาคตเนาะ เนี่ยค่ะ การก่อสร้างก็คือจะเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ เขาก็จะมี แต่สังเกตว่าที่นี่เขาไม่ค่อยมีป้ายให้มองเราต้องดูแลตัวเอง เนี่ยค่ะ ก็เห็นไหมคะ เหล็กเส้นโผล่อยู่ มองดูซ้ายสุดนะคะ เขาก็กำลังเกลี่ยดิน แล้วก็พยายามทำอยู่นะ บางจุดก็ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วก็ดีเลย ข้างหน้าก็จะมีแท่น barrier เขาก็จะ จุดนี้เขาก็จะบอกว่ามีทางเลี่ยงซ้ายเลี่ยงขวาเนี่ยค่ะ ตรงกลางก็จะก่ออยู่เป็นจุดๆ บางจุดเสร็จ บางจุดจะมีเหล็กโผล่ๆ ก็คือตลอดแนวทางถนนเส้นนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนข้ามทางที่
ที่ไหน
สะพาน
สะพานข้ามทาง แต่ไปเชื่อมจุดไหนยังไงเราไม่รู้นะคะ ก็อธิบายได้แค่นี้ นี่เป็นภาพโดยรวม บางจุดบางช่วงบางตอนยังขลุกขลิกขลุกขลักอยู่บ้าง นี่ก็เป็นสะพาน เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปหมู่บ้านอะไรนะคะ อธิบายไม่ถูก ตรงนี้บริเวณนี้เราก็ไม่ได้จะ ชำนาญเส้นทางหรือชินทางก็คือ มาบ้างส่วนใหญ่มากลางคืนด้วยก็เลยไม่เห็นบรรยากาศหรือ location อะไรที่ชัดเจน นี่ ถนน ที่ทางข้ามที่เมื่อสักครู่ที่ถ่ายให้ดูจะมาสิ้นสุดตรงนี้ เส้น
อำเภอบ้านโพธิ์แปดริ้ว
อำเภอบ้านโพแปดริ้ว เนี่ยจุดนี้ก็กำลังก่อสร้างคือยังไม่เสร็จ ถ้าเป็นรถยนต์น่า จะโอเคนะสำหรับการเดินทางไปมา แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์กลางคืนนี่ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีเพราะค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าเหล็กโผล่อยู่อย่างนั้นเลย ถนนของเขานี่คือจะโล่งนะคะสองฝั่งด้านซ้ายและด้านขวาก็คือใช้งานได้แต่เขาไม่มี จุด ที่เป็นป้ายบอกนะ มีแค่หลักหมุดขาวแดงให้ดูเท่านั้นว่า มีการก่อสร้าง บ้านโพก็นู่นทุ่งนา เยอะมากทุ่งไรนา เยอะมากๆบางฝั่งก็ปลูกต้นกล้วยเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็น ที่ลุ่ม มีบางช่วงบางตอนก็คือจะมีเนี่ยน้ำท่วมขังจำนวนเยอะ บางจุดยังไม่เรียบร้อยนะคะเขาก็จะมีแท่น barrier กลางทางแล้วก็ให้ เราวิ่งเลนนู้นเลนนี้อะไร
แล้วก็อธิบายให้เขาดูสิที่เขา
ตรงนี้ตรงที่ข้างหน้านี้เรามองไปก็จะเห็นวัดนะคะ เดี๋ยว สักครู่เราไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนะคะ เราก็จะถ่ายวิวให้ดูเฉยๆนู่นมีป้ายวัดอยู่นู่นชื่อวัดวังอู่ ที่เรามองเห็น เขาวางก่อสร้างแท่น barrier อยู่ข้างทางเนี่ย เพื่อว่าข้างทางทั้งสองฝั่งที่นี่นะคะจะเป็นที่ลุ่มแล้วก็มีน้ำท่วมขังแบบนู้น น้ำท่วมขังแบบนู้นเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ ดูแลในโซนของข้างทางอย่างดีที่สุดกว่าถนนเส้นอื่นๆ นู่นนะคะน้ำท่วมขังอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากตลอด แนวเส้นทางเลย
เขาจะกั้นแค่ฝั่งเดียวเขาไม่ได้กั้น
แต่ว่าฝั่งที่เขากั้นนี่คือเขาจะกั้นแค่ เราวิ่งมาจากแปดริ้วใช่ไหม
แปลงยาว
จากแปลงยาวนี่เรามุ่งตรงไป
บ้านโพ
เรามุ่งตรงไปบ้านโพฝั่งที่เขากั้นคือฝั่งซ้ายนะคะ เพราะฝั่งซ้ายนี่คือจะลึกมากแต่ฝั่งขวานี่ไม่ลึกแล้วก็บางจุดก็เป็นบ้านคนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้อันตราย
รถตกลงไปมองไม่เห็นเลยนะ
ออกเลย ฝั่งซ้ายที่เราเห็นนี่คือ ก็นางบอกเขาบอกให้นางหยุดนางก็หยุดไง ว้าวขายถนน เรานึกว่าเขาขายถนนเราอ่านผิดที่ไหนเขาบอกขายถ่าน อู้ UFO บางจุดบางช่วงบางตอนก็ยังมี เหล็กของที่สร้างทางกองใหญ่มาก นี่บ้านของเขานี่เหลือครึ่งหลัง ว่าคุณไม่ได้เปิดแอร์เหรอ
เปิด
เนี่ยบ้านของเขาเนี่ยคือจะเข้าออกยากมาก จบแล้วยัง
ยัง ถึงถนนแปดริ้วพนัสเราค่อยจบไปเลย
อู้ ข้างหน้านู้นก็เป็นวัดนะคะ แต่ว่าเขากำลังสร้างโบสถ์ด้วยใหญ่มาก แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไร อ่านป้ายแล้วบอกชื่อวัดสามกอ ลองดูบ้านเขาค่ะ คือถนนนี่ ทำให้บ้านเขานี่ เหลือชั้นบนชั้นล่างนี่เหมือนถ้าน้ำท่วมนี่ก็น่าจะท่วมได้เลย บางช่วงบางตอนก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง
ถ้าตรงไปบ้านโพธิ์เลี้ยวขวา
พูดไปเลยเดี๋ยวไปตัด
แปดริ้วเลี้ยวซ้ายพนัส
ตรงไปบ้านโพ
เลี้ยวขวาแปดริ้ว
เลี้ยวขวาขวาแปดริ้ว
เลี้ยวซ้ายพนัสนิคม
เลี้ยวซ้ายก็ไปพนัสนิคม ตรงไปบ้านโพ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วจะ คลิปหน้าจะได้มีโอกาสทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม บ๊ายบาย